มาดูกันต่อครับหมัดไม่โดนครับเจอลูกเก่าตีหัวเข้าบ้านครับแข้งขวาสูงครับลากมาเสียบซ้ายครับ จระเข้ฟาดหางของสมรักครับตัวครับเข่าลอยไปครับสมรัก แข้งขวาสูงครับแต่ดูการโยกหลบสายตาครับ แข้งขวาของสมรักครับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอการคว้าแชมป์ เค วัน ของสมรักคำสิงห์นะครับในศึก เค วัน Ring Master โอลิมเปียปี สองพันแปด ครับณอิสตันบูลตุรกีครับวันที่ปะทะกันก็หนึ่งพฤศจิกาปีห้าหนึ่งครับในขณะนั้นสมรักวัยสามสิบห้าปีครับโดยเป็นมวยรอบสี่คนครับชกวันเดียวจบเพื่อหาแชมป์นะครับจะเป็นแชมป์ได้วันเดียวต้องชนะสองไฟต์สองคนติดครับ มาดูรอบแรกครับสมรักจะปะทะอาเจบานโกบินครับนักชกจากเนเธอร์แลนด์นะครับโดยจะเป็นไฮไลท์นะครับขยับเข้าหาสมรักสมรักขึ้นชื่อว่าสุดยอดจังหวะฝีมือครับ ในขณะนั้นก็วัยสามสิบห้าปีแล้วครับแข้งขวาวางครับสมรัก
ฮอลแลนด์แหละครับ
หลวมตัวไปครับ
บังโกบินนะครับ
เบียดเข้าหาสับขาไปครับ
เควัน
เป็นนักชกที่ผสมผสานครับระหว่างมวยไทยนะครับกับมวยสากลสมัครเล่นสไตล์คิวบาได้อย่างลงตัวครับดูการโยกหลบครับโชว์สายตาของสมรักนะครับ
ก็มีการ
เป็นการ entertain คนดูไปในตัวครับเข่าลอยไปครับสมรัก แข้งขวาสูงครับเล่นการคอเลยครับจังหวะนี้เข่าสลับของสมรักครับ โดยชกกันในพิกัด เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมครับแต่สมรักนี่มา หกสิบเก้า กิโลกรัมนะครับเป็นน้ำหนักปล่อยๆแล้วครับเท่ากับว่าต่อให้คู่ชกถึงสามโลกว่านะครับ จระเข้ฟาดหางของสมรักครับ ราวๆเจ็ดปอนด์ได้ครับสมรักต่อให้นะครับ
นี่
ต่อทั้งอายุครับต่อทั้งน้ำหนักครับถีบยันไปครับสมรัก
รวมนี่ก็เขา
อย่างไงครับ
จริงๆนะครับ
อาเจก็ทำอะไรสมรักไม่ได้ครับแข้งขวาแข้งนี้เต็มแข้งนะครับ
ไม่ได้นะครับ
แต่ดูการโยกหลบสายตาครับ
คุณสมรัก
สเต็ปมวยสากลสมัครเล่นนะครับ
ไปยิ้มไป
เป็นนักชกอัจฉริยะคนหนึ่งครับ เจ้าของเหรียญทองประวัติศาสตร์นะครับเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกของประเทศไทยครับแข้งขวาของสมรักครับ
ดูมวย
ที่แอตแลนตาและถีบยันไว้ครับ
นี่ครับ
ก็ประสบความสำเร็จนะครับในมวยสากลสมัครเล่นมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นสองเหรียญทองเอเชียนเกมครับหนึ่งเหรียญทองซีเกมนะครับแทงเข่าซ้ายครับเข่านี้แหลมครับ
ก็เควัน
ก็จบเกมนะครับ มาดูจังหวะภาพช้าจระเข้ฟาดหางของสมรักครับ อาเจก็พยายามลุกไล่ครับแต่ทำอะไรสมรักไม่ได้ครับสมรักเป็นนักชกที่ระบบป้องกันตัวดีมากนะครับแข้งขวาแข้งนี้ครับเต็มแข้งนะครับเตะและพับคาไว้ครับ
นี่ผมแพ้ตรงไหน
กินแล้วไม่คายครับลูกนี้ ขยับขยับดูการโยกหลบโชว์สายตาครับ ต่อยยังไงก็ต่อยไม่โดนครับก็ผ่านการชกมวยสากลสมัครเล่นมาอย่างโชคโชนนะครับกวาดเหรียญมามากมายครับและมาดูการตัดสินครับ เป็นสมรักที่แพ้นะครับแพ้ไปอย่างค้านสายตาครับผู้คนนี้ก็โห่ทั้งสนามครับพร้อมกับปนตบมือเป็นกำลังใจให้กับสมรักนะครับแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับ ป๋าชุนที่ไปด้วยนะครับซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการมวยครับแล้วก็เป็นโปรโมเตอร์ครับได้มีการประท้วงเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการรวบรวมใบคะแนนใหม่ครับปรากฏว่าคะแนนมีดังนี้ครับสมรักแพ้ไปสองเสียงนะครับยี่สิบเก้าต่อสามสิบทั้งสองเสียงครับแล้วก็ชนะหนึ่งเสียงครับสามสิบต่อยี่สิบเจ็ดนะครับเมื่อรวบรวมใบคะแนนเสร็จสิ้นนะครับจะเป็นสมรักนะครับที่ชนะไปแปดสิบแปดคะแนนต่อแปดสิบเจ็ดคะแนนครับ จึงมีการยกเลิกคำตัดสินครับแล้วก็ให้สมรักเป็นฝ่ายชนะไปนะครับแต่สมรักก็ผ่านเข้าไปในรอบชิงครับจะปะทะดาวิดคีเลียนะครับนักชกที่มีคิวจะชกกับตะวันฉายครับในวันที่สี่สิงหานี้นะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับเอามาย้อนดูฟอร์มครับเมื่อเจอกับสมรักเป็นยังไงครับ ในขณะนั้นคีเรียวัย ยี่สิบ ปีครับ สมรักวัย สามสิบห้า อย่างที่บอกนะครับ สับขาไปครับสมรัก เป็นไฮไลท์นะครับเบียดเข้าหาแข้งขวาสมรักครับ ขยับเข้าไปครับ ในรอบแรกนะครับคีเรียนี่ต่อยน็อกนักชกเจ้าถิ่นชาวตุรกีมาในยกที่สองครับไอดินตุนเคนะครับ เป็นนักชกกำปั้นหนักครับสำหรับคีเรียนะครับเตะขาต่อยหมัดแรงครับ แทงซ้ายไปครับสมรักเหน็บเข่าขวาครับ อยู่นอกไม่ได้นะครับ อยู่นอกนี่พลังกำปั้นของคีเรียนี่อันตรายครับ ขยับเข้าหาเป็นนักชกชาวจอร์เจียนะครับ พื้นฐานของเขาครับก็เป็นสไตล์คาราเต้ครับคาราเต้เคียวคุชินสายดำนะครับ แล้วก็คาราเต้อาชิฮาระนะครับ อย่างไรครับจังหวะนี้แข้งขวาของสมรักครับ มาชมจังหวะภาพช้า หมัดขวาไม่โดนครับ สับขาก็เฉียวๆไปนะครับ แข้งขวาของสมรักครับแต่ฉากมาครับ ช่วงหลังก็ฟอร์มแรงขึ้นมาครับสำหรับคีเรียมาน็อกแอนดี้ลิตตี้นะครับ แล้วก็คว้าแชมป์กอรี่ได้ครับตี้นี่เคยน็อกจอร์จิโอเปโตเซียนมาแล้วครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ในช่วงหนึ่งครับ ถึงจะเป็นช่วงสั้นๆนะครับ ถีบยันของสมรักครับ ถีบยันขึ้นมาคีเรีย และช่วงหลังครับคีเรียก็ผ่านนักชกไทยดีๆหลายคนนะครับ โดยพบกับสิทธิชัยสามครั้งครับ แพ้ทั้งสามครั้งนะครับ แล้วก็มาเจอพวกซุปเปอร์บอลนะครับ พวกจอมทองครับ มาดูกันต่อครับ หมัดไม่โดนครับเจอลูกเก่าของสมรักครับ สับขามาคีเรีย สมรักก็สไตล์มาล่อครับ ตีหัวเข้าบ้านครับแข้งขวาสูงครับจังหวะนี้ ยังไงครับ back kick ของสมรักครับ ขยับเข้าหาคีเรียหมัดมาครับก็ไม่โดนนะครับ สไตล์หลังพิงเชือกนี่ของชอบสมรักอยู่แล้วครับ ลากมาเสียบซ้ายครับดูครับ พยายามสับขาไม่โดนครับ เจอหมัดแย่หลอกของสมรักนะครับ อย่างไรครับจังหวะนี้สับขามาคีเรีย สมรักลากมาเสียบทีนึงครับ แล้วโผล่เข้ากอดไว้นะครับ ขยับเข้าหาครับ เบียดเข้าไปครับ จระเข้ฟาดหางของสมรักครับ คีเรียพยายามต่อยหมัดขวาก็ไม่โดนครับดูครับต่อยเชือกสนั่นเลยนะครับคีเรีย สับขามาพยายามจะ เล่นท่ายากมาเหมือนกันครับคีเรีย หมัดมาก็ไม่โดนครับ สมรักก็เหน็บเข่าครับ เป็นสมรักที่ชนะไปนะครับ แล้วก็คว้าแชมป์ เค วัน Ring Master ในรุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมไปสำเร็จครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ